เปิดบ้านกระแตอาร์สยาม หรูหราอลังการ สวยงามทุกระเบียดนิ้ว ชีวิตดีสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บ กระแตอาร์สยาม เจ้าของผลงานเพลงมากมาย ที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นอีกคนที่มีความสามารถรอบด้านจริงๆ และยังขยันทำงานแบบสุดๆจนเก็บหอมรอมริบสร้างบ้านสุดหรูหลังใหญ่ให้กับครอบครัว ตามที่ได้ฝันไว้ ข้างในนั้นตกแต่งได้งดงามและหรูหรามากทีเดียว เรียกว่าอลังการ โดยเฉพาะห้องพระที่สาวกระแตนั้นตกแต่งได้อย่างอลังการมาก ทั้งยังห้องน้ำที่ตกแต่งอย่างหรูหรา งานนี้ต้องชื่นชมความขยันของสาวน้อยสุดเซ็กซี่คนนี้จริงๆ ไม่รอช้าตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะอลังการแค่ไหนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ